ไปแล้ว
ตอนมืดแปรงไปแล้วใช่ไหมคะเอาตอนเช้าแปรงหรือยัง กำลังจะแปรงใช่ไหมโอเคเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม ตอนที่ศูนย์พักพิงอพยพหลับฝันดีไหม <laughs> ฝันหนูฝันเห็นใครไหม ไม่ฝันเลยโอเค อ่ะ
ถ้าหนูฝันตกเตียง
ตกเตียง <laughs> ตกเตียงไม่โตอีบอก โตอีหรือว่าฝัน
ฝัน
ฝันโตเตียงไม่โตอีวะเนาะ
เมื่อคืนหนูเห็นน้ำตาตื่นนั้นนะแล้วหนูก็เติมมาแล้วก็หนูก็นั่งอยู่แล้วหนูก็นั่งมา
เหรอ
เอารองเท้าไปแล้วก็เอาแล้วก็เก็บ
ยิงฟัน ยิงฟันเอาบ้วนก่อน โอเคยิงฟันทีนี้